สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา น้าบ่าวน้าสาว ผู้แสบผู้สาวผู้บ่าวผู้แพ้ว FC และท่านที่ติดตามรับชม คลิปอนันต์ออนทัวร์ทุกคนทุกท่านนะครับเนาะ มื้อนี้วันที่ 30 พฤษภาคม 2563 ครับ ซึ่งเป็นวันเสาร์ครับ อนันต์ออนทัวร์ พาพี่น้อง พาแฟนคลับพา FC เขามาเบิ่งควายมาเบิ่งงัวอยู่สนามหนองแก จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะนี่ก็คือบรรยากาศสนามนะครับ หลังจากเมื่อคืนฝนตกมาแห้ง พอสมควรแล้วครับนี่ เฮ็ดให้สนามจืดแฉะนะครับ ขณะนี้อนันต์ทัวร์ก็ เข้ามาในสนามประมาณ6 โมงกว่าๆนะครับ6 โมงน้อยๆนี่ครับ6 โมงเช้านะครับก็ถือว่ามาเช้าเติบพอสมควรนะครับ สภาพควาย ก็ตามที่เห็นนี่นะครับมากับบ่ทันหลายๆนะครับ หรือ ซื้อกันซื้อขายกันเขาไปหมด ไปหลายแล้วนะครับเพราะว่าเขามาเห็น ควายถูกตีตา ถูกแต้มสีไว้นะครับ ทั้งตัวนี้ก็แต้มสีครับ ขึ้นรถไว้กันหลายนะครับเพราะว่า เพิ่นอาจสิเข้าแต่เมื่อวานนี้นะครับล่ะเพิ่นก็จองไว้แต่เมื่อวานนี้นะครับนี่ กำลังซื้อกัน หลายครับคึกคักครับตลาดควายครับคึกคักครับ ซื้อกันแบบที่ว่า จูงมาซื้อจูงมาซื้อเลยครับเนี่ย บรรยากาศควายนะครับเนาะหลังจากทายเบิงสอบถามเบิงราคาควายแน่ ถ้าเบิงตัวควายแล้วก็คลิปต่อไปก็สิไปเบิงงัวนะครับเพราะว่างัวก็กำลังเข้าหลายกันครับ ตลาดหนองแกร้อยเอ็ดครับ เส้นทางร้อยเอ็ดมายโสนะครับ อยู่ติดๆกับสี่แยกทวัดนะครับอยู่สี่แยกทวัดบุรีนะครับเนาะ ครับบัดนี้ก็สิพาย่างเบิ่งแหละครับบัดนี้ เบิ่งไปนำกันนะครับเนาะนี่ตาม บ่หลายปานใดครับบ่หลายปานใด เขาเจ้าซื้อกันไปหลายแล้วครับ ตัวจักบาทละพ่อตา
35,000
โอ้ 35,000 แม่สาวแม่นาง 35,000ครับ ตัวแม่นะครับตัวละ 35,000ตัวแม่กับตัวผู้ครับ 35ในหอยเพิ่นต่ออยู่ครับนะ แม่สาว สูงละ20กว่าเท่าไหร่เนาะครับราคา29โอ้29นี่ครับ ราคา29ซื้อไปเลี้ยง ปีกว่าแล้วเด้เนาะ ปีกว่า ราคา29อ๋อครับ งามบ่ครับเป็นตะเบิงบ่เป็นตะเลี้ยงบ่ แม่สาวแม่นาง29อ้วนพี่ดี มื้อนี้สนามแฉะจักหน่อย <laughs> ฝนตกแห้งนะครับเนาะ มาตะ ฝนเริ่มมาตะว่าปีครับที่รถมาตะว่าปีฝนโอ้ย น้ำเต็มให้หน้าเพิ่นเลยครับ อาทิตย์หน้าก็ได้สอนหัวกบกินเราหมกกินเรา
25,000
เอาเศร้าเก่าครับนี่ อยากได้สนใจก็มีเบอร์ฝากพี่น้องบ่เนาะ เพราะเบอร์ไหนครับ
086
086
330
3
3
0
330
330
6052
6052อีกรอบนึงครับ
086
086
330
330
6052
6052ห้วยเฮาอยู่บ้านไหนนะครับเนี่ย
อาสมาจ้ะ
ครับอาจสามารถครับนี่สวย
ราคาย่ำเย่าต่อได้นี่หน่อย ที่พอเราหายอยู่ ตัวนี้ล่ะเบิดมือนี่มีตัวนี้ตัวเดียวถือกระโม
โอ้ตัวนี้ก็ตัวแม่กันครับเนี่ย ตัวเพศเมียครับเพศเมีย
เบิดสนามมีตัวนี้ถือกระโมราคาทำนี่ยางไปเบิ้ง
ราคาเปิดไว้อยู่เศร้าหาเนาะ เศร้าหาครับมั่ว
โอ้ยห้อยตั้มว่าคนว่าโตมาโลเลย
กล้วยแม่นั่งกล้วยแม่นั่งสาวแม่นั่งหน่อยครับ เศร้าหาครับราคาเพิ่นเปิดไว้อะ
ก็ดีอยู่ดอกพ่อเลี้ยงอยู่ดอก
25,000โอ้สวยครับหน้าสวย
หุ้นก็ดี
พ่อป้อง ผิวดีผิวดีสุขภาพดีหุ่นดีหน้าดีครับ ราคาเศร้าหาเอาครับอยากได้ ทักมามีเบอร์ให้พี่น้องมั้งครับเนี่ย
มีอยู่ครับห้อยตั้ม
ครับขอเบอร์นะครับ
063
063
023 023
023
5651
5651ในหอยต่ำครับ ทักมาหาเพิ่นเบิ่งเด้อครับนี่25ครับ 25,000ราคานี่หายากเติบอยู่
บัฒนาบ่มีดอกยางหารถ
ครับ ราคานี่หายากพอสมควรนะครับ
ตัวก็ดีเนาะ
ได้ทักมาหาเพิ่นครับนี่เศร้าหา
มาท่านกับท่านบอกกันเด้อว่ามาท่านก็ไปก่อน
โอ้แม่นี่บักอ้วนครับนี่ สองแม่นี่แม่บักใหญ่ นี่ครับนำไปเบิ่งเลยครับนี่ เพิ่นจูงไปพุ่นครับเดี๋ยวสินำไปนะครับเนาะ โอ้สองแม่นี่บักแม่ใหญ่เลยครับเป็นตาเป็นแม่พันธุ์ครับ นี่ คู่นี้เท่าไหร่ลุง
50,000 กว่า
50,000 กว่าโอ้นี่ครับ 55,000ตัวแม่เลย
ตัวแม่มัน
โอ้ตัวแม่หมด ตัวนี้ได้ลูกมาแล้วเด้เนาะ
กล้วยสาวกล้วยสาว
สาวทั้งสองแม่บ่
โอ้
ซื้อไปทับไปเนาะ
เครื่องแล้วเครื่องแล้ว
โอ้ทั้งเสื่องแล้ว
ครับแล้ว
ตัวนั้นมาลูกแล้วบ่
มา
มาทั้งสองโอ
ตัวเสื่องอีกขอ้งเราแหละ
มาทั้งสองตัวแล้วครับนี่
หันมาแล้วเจ้าของเว้ยนะ
โอ้ครับนี่
แต่ไทยหนาวน้ำเด้อเป็นไง
กล้วยแม่สาวสองแม่เลยครับท้องแรกเนาะ
แม่นครับ
ท้องแรกแม่สาวสองแม่เลย
ไทยหนาวแล้วนะเว้ยอัน
กล้วยบ้านๆเฮานี่แหละครับบ่ได้ขุนบ่ได้หยัง
คนทองคนทอง
ม่านแล้วครับม่านแล้วม่านแล้วนี่ครับนี่ สูง120กว่าๆชน130ทั้งสองโตเลยครับนี่
เนี่ยอะไรผู้นึงไม่เห็นอีก
พาเบิ่งทางดากจักหน้อยนะครับเนาะ สนามจืนสีย่างยากจักหน้อยเนาะครับ สนามจืนสนามแฉะ โอ้นี่ครับนี่ 50,000ครับสองตัวเพิ่นเปิดไว้เนาะนี่ครับนี่ ว่ามาจากบ้านได้ลุงห้วย
พ่อเสียพ่อเสีย
อำเภอเส มีเบอร์ฝากพี่น้องบ่ บ่มีเบอร์ซ้ำบัน <laughs> เอาครับ
เบอร์มาก้นก็
โอ้นี่มานำกันเนาะมานำกันครับ อันนี้แม่ลูกกันบ่ครับเนี่ย แม่ลูกโคมนี่ห้องเท่าไหร่ครับเนี่ย
ว่าง47ครับ
โอ้47ลูกจักเดือนหน่อยเนาะ
ลูกมา2 เดือน
ลูกมา2 เดือนครับแม่นี่47อ่างใหญ่ด้วยแม่นี่เนาะ อ่างใหญ่ เบื้องด้านข้างครับ แม่นี่เป็นห้อง47เนาะครับเนาะ นี่ลูก ครับแม่ลูก47แม่ลูก47มานำกันสามโคมติครับ อันนี้โคมหนึ่งกันบ่
แม่นครับ
โคมนี่กับแม่ลูกคือกันติ
แม่ลูก
โคมนี่ห้องอยู่เท่าไหร่ครับโคมนี่
34,000ครับ
โอ้โคมนี่34,000แม่ลูกลูกผู้ลูกแม่น้อยเนาะ เป็นงัวบ้านๆเฮาเนาะ เออเป็นควายอยู่บ้านเฮา หลงเว้าตอกงัวผมก็ได้ไปแต่สนามงัวดู
มา
มาหาควายตัวนึงก็หลง วันนี้ไปหางัวบัดนี้หลงเว้าแต่งัวควายได้บัดเนี่ย
ว่าเพื่อน คือว่าลูกสิ
<laughs> มันเว้าผิดเว้าพลาดอันนี้3เท่าไหร่ก่อน
34ครับ
34นะครับนี่30
ห้องเจอ
คมนี่34คู่นี่50,000นี่มานำกันนะครับมานำกัน คมนี่ แม่ลูกคมนี่
สี่เกียรติ
47ครับนี่
เพื่อนอยาก
ราคาอยากเนาะ ครับ อยากได้ครับมีเบอร์บ่เนาะครับไผก็ได้
เพื่อนบอกคนนี้
โทษครับ0946 ครับ
ครับอยากได้ จะโทรมา
เมื่อนี่ล่ะ
เบอร์ส่วนไหนก่อน
0946ครับ
0946
716ครับ
716
879ครับ
879ครับอยากได้ ทักมาหาเพิ่นเบิ่งเด้อครับนี่ ผมบ้านๆเฮาครับกล้วยบ่ได้ขุนบ่ได้หยังเนาะ ออก กล้วยเลี้ยงน้ำทงน้ำทาเนาะครับนี่
จมก็ไม่ล่าง
ไปเบิ่งลูกไปเบิ่งดากแม่นี่ก่อน อ๋อนี่ครับโคมนี่ผ้าตี กล้วยบ้านๆครับซื้อไปขุนเอาเนาะครับเนาะ อยากได้โคมนี่โคมนั่นคู่นี่ก็ทักมาเบอร์ว่าหันนะครับเนาะ
ครับแม่บ้าน
มันใหญ่ครับ แม่ม่านครับสูงชน103ตัวน้อยๆ อ่างใหญ่ครับนี่ม่านจักเดือนเนาะครับคือม่านใครใหญ่แค่
ของประมาณ5 เดือนครับ
5 เดือนแล้วโอ้ครับเนี่ย แม่พันธุ์เลยครับเนี่ยเอาเพชรแม่พันธุ์ครับใหญ่ๆสิ
เวียดแม่พันธุ์เลย
ครับเขาก็ใส่ได้เนาะ
ครับ
เขากว้างเงาออกมา มีตาแต้มแก้มจำพร้อมข้อป้องครับ ตรงเท่าพร้อมครับ หาพันธุ์ดีๆใส่นี่ ลำโตมันใหญ่ครับควายตัวนี้ สูงกับชน103ตัวน้อยๆ แต่ลำโตใหญ่ ท้องอ่างใหญ่ เปิดอยู่เท่าไหร่ครับราคา
ไอ้53,000ครับ
53,000ครับนี่อยากได้
ต่อรองกันได้อยู่
ควาย โตใหญ่ๆสิครับไปเป็นแม่พันธุ์ครับนี่ หายากก็ได้ หมู
อยู่ตลาดตัวนี้แหละครับยายหมู
ครับ หาบางอย่างนะครับหมูใหญ่แบบนี้ครับเริ่มสิหายากไปเรื่อยๆนะครับเนาะ นี่ครับราคาเปิดไปซื้อเนาะครับเนาะ
ครับราคาเปิดไว้
เอาครับอยากได้ทักมาเบอร์มีเบอร์ไหมครับ
082ครับ
082
131
131
5302
5302ทักมาหาในห้อย
ห้อยเน็ตครับ
นิดอยู่
หัวอุบลครับ
อุบลโอ้มาเต้าอุบลตัวนี้
ครับมาจากอุบล
คุยอุบลไม่แต่ยังไงเนาะ
ครับ
นี่ครับมาเต้าอุบล ใหญ่ก็มู เห็นไหมนี่ในสนามใหญ่ก็มูนะครับ รุ่นใหญ่ๆสิเริ่มจะหายากแล้ว แม่ลูกแม่ลูกบ่ครับเนี่ย โอ้แม่ลูกครับราคาอยู่ไทยเนาะครับเนี่ย60ครับแม่ลูกแม่นี่60ครับ ข้างดาก ลูกภูครับ สูง120กว่าครับ ค่อย140หาเบิ่งยากครับเนี่ยค่อย140ในหอยต่อราคาอยู่นะครับเนาะ ในหอยมันต่อราคากันอยู่ ค่อยแม่สาว สวย งามอยู่ค่อยมัน เอาไปตามไปเห็นแม่พันธุ์ดี เบอร์อยู่เท่าไหร่ครับค่อยแม่นี่ โอ้42ครับสวยงาม แม่พันธุ์ครับแม่พันธุ์ เอาไปเป็นแม่พันธุ์เลยขา แข้งขา สีผิว ได้ครับ ราคาเป็นทองอยู่42นี่ครับ ค่อยมาจากบ้านไหนนะพอ
ไม่บ้านไทยมุงมุน
โอ้ครับมีเบอร์ติดต่อมาบ่เนาะครับเนี่ย
มี
ครับเพราะ
083
083
661
661
0704
0704ครับนี่ครับถักมาเอาไปเป็นแม่พันธุ์ครับเนี่ยไปเลี้ยง กล้วยแม่นี่ กำลังดีเลย2 ปีชนเหรอพอเนาะ ครับ2 ปีชนนะครับเนี่ย2 ปีน้อยๆเนาะ ครับ รูปร่างหน้าตากะเขา ท่าครับพอสมควรอยู่ เบิ่งเอานะครับเนาะ เปิดไว้อยู่42ทางดากเนาะครับ ทางดากทางก้นนะครับเนี่ย ลำโตถือว่าใช้ได้
โอ้ยจะมาอย่างนี้
เบิ่งบักเทิกน้อยครับอันนี้ กล้วยผูครับเพศผู
เอาปีแล้วยังจริง
ประมาณ11กว่าเดือนหรือปี เท่าไหร่ครับบักเทิกน้อยเนี่ย
ตัวนี้ห้องราคา28,000แต่ว่ารถต่อรองได้ครับ
28,000ราคาห้องนะครับราคาอยาก
เว้ยประมาณนี้ตัว
กล้วยน้อยอยู่ครับเนี่ยโอ้สีสันก็โอเคครับเขา
ร่างหน้าตา
งามเขางาม
เรียบดี พอพันธุ์ดีสายพันธุ์ดีหน่อย
เล็บการสายพันธุ์เป็นมาตรใส่ครับเนี่ย
ถ้าบ้านฟังงุ้งครับของร้องไก่ไหมครับ
โอ้ครับสายพันธุ์มา ดีพ่อสมควรอยู่เนาะ
ครับ
ห
เบิ่งโครงสร้างมันก็รูปร่างโครงสร้าง
นาดีเขาดีครับ
แม่นโครงสร้างดีจังเลย
คุยหน่อยอยู่ครับคุยถึกหน่อยอยู่ เปิดราคาอยู่เท่าไหร่ก่อน
28,000ครับแต่ว่าต่อรองได้
28,000ราคาเพิ่นอยากได้ซื้อนะครับ28,000ราคาห้องต่อรองได้28,000เอาซื้อไปขุนครับเขาคอก พิจารณาเบิ่งไปเลี้ยงดีๆก็สิ
ระยะนาว
<laughs> สร้างกันได้ดีๆครับเนี่ยโอ้เขาหนาเลยหนาเนาะ
ครับ
หนารอครับหนารอ ตาแต้มแก้มจ้ำอยู่ครับกำลังออกเนาะ
ครับ
กำลังสิออกข้อป่อง ถุงเท่ามีครบครับ เป็นคุยน้อยอยู่นะครับประมาณชนปี เปิดอยู่28,000ครับอยากได้ทักมาหาเพิ่นครับเบอร์ใดครับ
089
089
621
621
7757
7757ทักกันคุยเฮาอยู่บ้านไหนนะครับ
อยู่บ้านไผ่มูลอำเภอเชียงขวัญครับจังหวัดร้อยเอ็ด
อำเภอเชียงขวัญ
ครับบ้านไผ่มูล
ครับ บ้านไผ่หมูม่น
ครับ
ครับนี่ สายมาดีพอสมควรอยู่ครับชาติตระกูลพันธุ์เพิ่นอยากได้กระทักว่าเบิ่งเด้อครับนี่ อย่าเบิ่งคุ้ยแม่ลูกครับคมนี่ เปิดไว้เท่าไหร่ครับราคาเปิดไว้
57,500
โอ้57,500ครับนี่แม่ลูก ลูกก็ลูกแม่เนาะ ลูกแม่ครับแม่ลูกเพิ่นเปิดไปอยู่57,500ครับเนี่ย นี่ครับ
ฮะ มันมาอันนั้นซื้อมันออก YouTube ลูก3
ผม
เดือน
ลูก3 เดือนลูกใดมันครับลูก2ลูก 3โอ้ลูกแรกเลยเนาะลูก3
ลูกแรก
เดือนครับลูกแรกเนี่ยง่วยรูปหาง ก็หน้าก็สวยพอสมควรครับหน้า สวยสมควรเปิดอยู่57,500ครับอยากได้ก็ทักมาหาเพิ่นเมืองได้ครับนี่อยากได้คุ้ยแม่ลูกไปเลี้ยง
มาต่อเอา
ฝนกำลังลงหญ้าบืดแล้วครับ <laughs> เมื่อต่อครับโทรต่อเอาเนาะโทรต่อเอาเบอร์มีเบอร์ให้บ่เนาะพี่
081
อยากได้ก็081
749
749
1814
1814ครับขั้วยมเพื่อใดนะครับนี่
กรมราชไส
กำมะลาไส จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนาะ นี่ครับนาโอเค พูดลูกนั่น <laughs> นั่นลูกครับ
งามปานนี้ อยากได้ก็ต่อเอาตัวเนาะเพิ่นบ่
เอาเบิ้งโคมหนึ่งอยู่ครับนี่แม่ลูกคือกันครับนี่ นี่ลูกโอ้ลูกเป็นตาหัก ผู้น้อยสนิทเป็นตาหักเนาะครับเนาะ
โอ้ก็ถ่ายหู
อ๋อครับเป็นตาหักดี โคมนี่เปิดอยู่เท่าไหร่ลุง โอ้55คือกันครับ ว่าหา17เนาะวันนี้55ครับนี่ อันนี้55ครับ แม่ก็หน้าตาสวยอยู่ครับลูก เป็นตาหักครับลูกแรกบ่ โอ้ครับลูกแรกลูกแรกครับเป็น ลูกต่อไปก็ ลูกที่2ครับ ซื้อไปอยากได้พันใดก็ใส่หนึ่งครับลูกมัน
โชคให้โชคดี
โอ้ ลูกกะสิจักเดือนแล้วเนาะลูกเนาะ
ลูก2 เดือนครับ
อยู่2 เดือนโอ้ลูกเป็นตาฮักเนาะ เอาจนพอดีครับ เป็นตาฮักครับอันนี้ โอ้ลูกสิงโตครับเพิ่นว่า อันนั้นเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่นะครับนะ อันนี้อยู่55ครับราคาห้อง
ต่อได้ต่อได้
ต่อได้ครับราคาเปิดไปเนาะ อยากได้โทรมาเบอร์ใดอันลุง
093
093
5460
5460
554
554
พ่อเสริม
พอเสริมบ้านได้ครับ
โพไซ
โคชัยร้อยเอ็ดครับ ทักมาหาพอเสริมนะครับนี่ ค่อยพอเสริมครับนี่โอ้ลูกเป็นตาหักเนาะ
ลูกดีครับลูกสิงโตลูกดี
ลูกสิงโตพระพันว่า พอมันซื้อสิงโต
ลูกกับไหนลูกกับหาแสน
เอามาเบิ่งห้วยเถิกครับบัดนี้ ห้วยผูครับเพศผู อายุก็รุ่นๆปีกว่าๆครับปีกว่ามีชนปีมี นะครับเนาะนี่ห้วยผู3ตัวเลยครับ
ราคา37,000
รวมตัวละ
37,000
ซ้ำกันหมดเลยบ่ครับอ๋อครับนี่ ราคาอยู่ตัวละ 37,000 เป็นกล้วยเถิกนะครับ กล้วยเพศผู้ครับ 37,000ครับเป็นห้องไว้ครับนี่ ตัวละ30,000ครับ3ตัวนี่ สูงอยู่120กว่าๆครับ ใกล้103แล้วครับนี่ ราคาเพิ่งรอบๆนะครับอยากได้กระทักมาหาเพิ่นเด้อครับนี่ ตัวละ30,000
0944
0จังครับ
0944
0944
744 840
744 740
840
840 740 744 840ครับทักมาเบิ่งครับนี่ โอ้ซื้อเราตัวนี้เนาะ ซื้อเราแม่กระปูขึ้นรถครับนี่ กำลังมาหอดมาถึงกันมีครับเนี่ย กำลังสิจูงรถจากรถเนาะ26โอ้ตัวเมีย26ตัวผู้เด้ครับตัวผู้เด้ โอ้ตัวนี้26ครับนี่26บอกเท่าไหร่พอ
ไหนครับ
ก็บอกเท่าไหร่
บอก2,500ครับ
อ๋อบอก 2,500ปืนยิงปลา
นี่1,500นี่
ปืนยิงปลา บักเทิงไง75,000ครับ
มีเลยครับกล้วยถูกอยู่สีอึดอยู่เลย
โอ้
กล้วยเส้นเขาเนาะ
ทับได้เลยเนาะ
ว้ายลูกข้างล่าง
หัวจะเห็นนี่ครับหัวจะเห็นนี่เทิงไง เพิ่นซื้อไปแล้วเนาะพ่อค้าเวียดนามซื้อบ่ครับเนี่ย โอ้ เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ7เท่าไหร่ โอ้75ครับ ห้องไว้78เพิ่นให้75ครับเนี่ย เพิ่นฉีดซีไปแล้วนะครับเนี่ยโอ้ใหญ่ครับ โดนพอค่อยถึงใหญ่ตัวหนึ่ง ครับนี่75ครับ75,000นะครับนะ นี่กล้วยผูครับนี่ว่ามันกล้วยแม่30,000กว่าสันเด้เพิ่นว่าเนี่ย30,000เท่าไหร่ครับเนี่ย
36,000ครับ
โอ้36,000 36,000โอ้บักเถิกใหญ่ตัวนี้จุง ลงปุ๊บซื้อปั๊บเลยครับ ลงปุ๊บซื้อปั๊บนี่ครับ36,000ครับกล้วยเถิกกล้วยผู สองเถิกหนึ่งแม่
นี่แต่เมียมืดครับ
นี่แม่มาดิ
แม่น
โอ้ ว่ามันกล้วยเถิก มีแต่แม่สาวหมดเนาะ
แม่น
ซื้อไป เป็นแม่พันธุ์ครับนี่มีแต่แม่สาวหมดตัวนี้จักบาทครับนี่
40,000ครับ
40,000ตัวนั้นเด้
ซ้ำกัน
โอ้ตัวนั้นเนาะตัวนั้นคือเงาอะไร ซ้ำตัวนี้หนางาม40,000ครับสองตัวนี่ตัวนี้เด้
ตัวนี้30,000
ตัวนี้30,000ครับ สองตัว40,000
สองตัวตัวละ40,000
ครับตัวละ40,000ตัวนี้30,000เอาเบิ่งพาเบิ่งทางด่าจักหน่อยครับ นี่ครับตัวนี้40,000เพิ่นห้องไว้40,000นะครับ ค่า40,000ตัวนี้ก็40,000เท่ากันครับนี่ เบิ่งดากนะครับนี่ตัวนี้ก็40,000ด้วยกัน คุ้ยแม่นางแม่สาวนะครับเนาะ ตัวนี้40,000ครับนี่ ตัวนี้ก็40,000ครับเบิ่งทางดากมันครับ ตัวนี้30,000ครับตัวนี้30,000ซื้อ หนางามดีครับตัวนี้ นี่หนาสวย คุยอยู่บ้านไหนพอ
กล้วยพนมไพรนี่
มาตะพนมไพรร้อยเอ็ดนี่ครับ อยากได้กะ อยากได้งัวแม่ไปเลี้ยงคุ้ยแม่ไปเลี้ยงนะครับนี่ ทักมาหาเพิ่นนะเบิ่งเด้อครับนี่สิถามเบอร์ให้ฟัง
เออ
เอาพ่อลูกมีเบอร์บ่พ่อลุง
เขาเก่าหาสิ
พ่อลุงมีเบอร์ติดต่อบ่
มีอยู่ครับ
ครับขอเบอร์นี้ครับ
089
089
057
057
5362
5362ครับ พนมไพรครับ ทักมาเบิ่งครับ อยากได้แม่ สาวไปเลี้ยง พร้อมสิทับมันมากตัวนี้สิเขา3 ปีแล้วเนาะ
ม่าน
โอ้ตัวนี้ม่านแล้วบ่ โอ้นี่ครับตัวนี้ม่านแล้วครับตัวนี้ยังไปทับเอาเนาะ ตัวนี้ต้องไปทับเอาครับ ค่อย3 ปีกว่า ตัวนี้หนาดีหนาสวย เขางาม ม่านแล้วครับตัวนี้ม่านแล้ว ราคาเป็นทองอยู่4
ขายมาได้
เขาขายเวียดนามเป็นช่วยเนี่ย คนลงบนแม่ตะกี้เขาซื้อไว้แต่เขาไหม
นี่ครับแม่พันธุ์ใหญ่ๆที่นะพระเจ้าก็ซื้อไว้นะครับเนาะ ควายเป็นเขามาตั้งเมื่อวานนะครับซื้อไปครับนี่ แม่พันธุ์แม่นี่สองแม่นี่ใหญ่ครับนี่ มีแต่แม่ใหญ่ๆนะครับนี่แถวนี้ซื้อไปหมดแล้วครับนี่ ตลาดหนองแกจังหวัดร้อยเอ็ดครับ มื้อนี้วันเสาร์ที่30พฤษภาคม2563ครับขอบบุญขอบคุณ FC พี่น้องทุกคนนะครับที่เขามาติดตามรับชมอนันต์ออนทัวร์นะครับเนาะ คลิปคุ้ยครับคลิปแรกเฮ็ดให้เบิ่งครับต่อไปก็สิพาไปเบิ่งงัวนะครับสำหรับคลิปคุ้ยมื้อนี้ก็ขอบบุญขอบคุณ พี่น้องหลายๆเด้อครับที่เขามาเบิ่งนะครับ ก็สิปิดคลิปอยู่นี่นะครับสำหรับคลิปคุ้ยเนาะพ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะครับเนาะ จากนี้ก็สิพาไปเบิ่งงัวครับติดตามต่อไปเลยนะครับเนาะ คลิปก็สิพาไปเบิ่งงัวต่อครับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ แล้วคลิปนี้สวัสดีครับ